เสี่ยร้านทองหรือว่าเสี่ยติ่ง คดีนี้ เราจะรอตำรวจว่าตำรวจจะสรุปยังไงแต่เรื่องนี้ทุกคนกำลังชี้ชัดไปว่าเสี่ยน่าจะถูกฆ่าแล้วแหละ
ค่ะ
ถามว่าเพราะอะไรคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเล่ากันมาสามวันติดแล้วเนี่ยนะที่ช่องแปดไปตามเรื่องนี้เสี่ยตายอยู่ในรถ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นแคมรี่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นข้อพิรุธเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
อืม
ทีมข่าวช่องแปดไปเจอกับเมียน้อยเสี่ยผมไม่อ้อมค้อมนะเรียกเมียน้อยนั่นแหละคุณผู้ชมฮะเมียน้อยเสี่ยก็เพิ่งบอกกับช่องแปดไปว่า
ค่ะ
ก่อนหน้าที่เสี่ยจะตายไม่กี่วันเสี่ยเพิ่งบอกว่าระวังหน่อยนะเพราะเขาจับได้แล้วเรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้วมันไปประกอบกับเรื่องอะไรไหมฮะไปประกอบกับก่อนหน้านี้รถเสี่ยเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ญาติญาติฝั่งเสี่ยก็เลยกำลังจะว่าก่อนหน้าที่รถเสี่ยเกิดอุบัติเหตุนั่นถูกใครแกล้งให้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่ายางแตก
อืม
แล้วเมียน้อยก็ออกมาบอกว่าเสี่ยเตือนให้พวกเราระวังตัวและหลังจากนั้นเสี่ยก็ไปกินข้าวจนเสี่ยไปกินข้าวตกดึกลองประมวลวงจรปิดรถเสี่ยหน่อยก็ได้นะฮะที่ไปจอดตามข้างทางและเห็นประกายไฟเกิดขึ้น
อืม อืม
มันกลายเป็นประเด็นก็คือว่าพอเราไปเจอวงจรปิดเนี่ยเราดันไปเจอรถต้องสงสัยขับออกมาจากจุดที่รถเสี่ยระเบิดด้วย
ใช่ค่ะ
เพลวงจรปิดขึ้นมาเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราเจอภาพรถต้องสงสัยซึ่งขับออกมาจากบริเวณจุดที่เกิดเหตุ ตรงจุดนี้มีการตั้งข้อสังเกตกันว่า รถคันนี้มาจอดรอเสี่ยอยู่แล้วหรือไม่
อืม
เพราะอย่าลืมว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอไฟมันลุกปั๊บเราเห็นรถคันนี้วิ่งออกมาเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ แล้ววันนี้ตำรวจเขาก็ยังไม่เปิดเผยอะไรกับนักข่าวนะฮะเพราะตำรวจกำลังแกะรอยคดีนี้ว่าถ้าเสี่ยถูกสั่งตายจัดฉากเอาศพมาเผาตรงบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือถนนหลวง สี่สิบสี่ สุราษฎร์กระบี่เซาเทิร์นซีบอร์ดที่สุราษฎร์ใครคือคนสั่งการกลับมาตรงนี้ฮะหลักฐานใหม่ฮะ กลับเข้ามาตรงนี้ฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะเปิดหลักฐานใหม่ เมื่อกี้ผมตั้งต้นตรงที่ว่า ครอบครัวเสี่ยให้ข้อมูลช่องแปดว่าเสี่ยเคยรถยางระเบิด
อืม
แล้วเขาสงสัยว่าเรื่องในอดีตเสี่ยน่าจะถูกเก็บแต่เสี่ยรอด
ค่ะ
วันนี้หลักฐานเรื่องยางระเบิดจะมาใหม่แล้วเป็นอะไรครับเป็นวงจรปิด
ใช่ค่ะ เป็นวงจรปิดค่ะ เห็นรถกระบะสีดำคันที่ยางระเบิดและประสบอุบัติเหตุ สามถึงสี่ วันก่อนที่เสี่ยติ่งจะเสียชีวิตนะคะ อันนี้เป็นรถของเสี่ยติ่งก็คือเสี่ยวัชรินทร์นั่นเองค่ะ ขับกระบะคันสีดำซึ่งไม่ใช่คันที่เกิดเหตุเสียชีวิตนะคะ ออกมาเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าคันที่แกตายคือแคมรี่แต่ย้อนกลับไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุคือรถกระบะที่ยางแตกแล้วญาติสงสัยว่าถูกทำให้ยางแตกเพื่อให้เสี่ยติ่งตายหรือเปล่า
ใช่ เป็นเก๋ง ใช่ค่ะ ค่ะ
วันที่ยางแตกคือวันที่สิบสามมีนา
ใช่ค่ะ
และนี่คือภาพรถกระบะอาเชิญต่อครับ
เนี่ยค่ะ ตอนประมาณตีหนึ่งสามสิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้รถเสี่ยติ่งเนี่ยเหมือนยางแตกแล้ว แล้วก็ไปชนเสาไฟ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเสี่ยติ่งเนี่ยจะถอยรถกระบะออกมาจอดอีกจุดหนึ่งค่ะ พยายามจะถอยออกมาจอดอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะ เนี่ย ซึ่งถอยออกมาเนี่ยรถก็จะจอดเลยจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นค่ะไปตัวต่อไปเลยก็ได้นะคะ เสี่ยติ่งจะเดินลงมาจากรถเพื่อโทรศัพท์ค่ะ
นี่คือยางแตกแล้ว
อันนี้ยางแตกแล้วชนเสาไฟฟ้าไปแล้วรถข้างหน้ามันก็จะมีการบุบอยู่เนี่ยนะคะ
นี่ เดี๋ยวดูภาพช้าๆสักนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้เสี่ยติ่งเนี่ยยืนโทรศัพท์คาดว่าน่าจะมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณผู้ชมถ้าดูทีวีจอเล็กมันจะมองไม่ค่อยเห็นมันเหมือนเงานิดเดียวนะฮะ
ใช่
แต่นี่คือหลักฐานใหม่นะฮะ
ค่ะ
นาทีที่เสียรถยางระเบิดหลังจากนั้นไม่กี่วันเสียก็ตาย
ใช่
ซึ่งตรงจุดนี้เขาก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะใครเหมือนกับวางยาเสี่ยให้รถยางระเบิดหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ฮะจะเห็นเหมือนกับนี่เข้าใจว่าเป็นแสงจากไฟหรือเปล่า
โทรศัพท์โทรศัพท์มือถือค่ะน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของเสี่ยเพราะว่ามีการเหมือนกับโทรศัพท์เรียกตำรวจแล้วหลังจากนั้นก็จะมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นรถยกมายกรถกระบะไปเพราะไปต่อไม่ได้แล้วยางระเบิดค่ะนี่รถยกเจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะ
ของเสีย นี่นะฮะ ลองดูภาพช้าๆสักนิดหนึ่งเพราะหลักฐานแต่ละชิ้นจะถูกเริ่มเปิดออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เสียรถยางแตกมันก็คือช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง
ของวันที่สิบสาม
มันแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะไปรับกับวันที่เสียรถระเบิดคือแคมรี่รถระเบิดก็ตีหนึ่งเศษๆ
ใช่
คุณผู้ชมสังเกตไหม
ตีหนึ่งนิด
อันนี้ไม่ได้บอกว่าใครทำนะแต่เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมช่วยดูช่องแปดไปเรื่อยๆมันมีพิรุธมากขึ้นเรื่อยๆคดีนี้
ๆค่ะ
เพราะเวลาที่เสียยางระเบิดสิบสามมีนา
ค่ะ
วันที่เจอศพเสี่ยคือสิบเจ็ดมีนาที่แคมรี่ระเบิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันคือเวลาที่มันใกล้ๆกันเกือบหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งเอาแหละมันอาจเป็นอุบัติเหตุก็ได้สำหรับยางระเบิดสิบสามมีนาแล้วมันอาจจะเป็นเวลาใกล้ๆกันเหมือนกับวันที่สิบเจ็ดมีนารถระเบิด
อืม
ซึ่งเวลามันคือช่วงดึกเหมือนกันหมดเลยคือตีหนึ่งตีสองเนี่ยเวลามันจะอยู่ราวนี้หมดเลยเนี่ยนะฮะแล้วอย่าลืมว่าก่อนที่รถแคมรี่ระเบิดเนี่ยสิบเจ็ดมีนาเสียเนี่ยแกไปหาเมียน้อยแกมา
อืม ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งวันนี้เมียน้อยก็ให้ข้อมูลเรามาญาติก็ให้ข้อมูลมาว่าเฮ้ยช่องแปดดูหน่อยเสียรถยางระเบิดสิบสามมีนากำลังสงสัยว่าเสียน่าจะโดนกักฆ่าตั้งแต่สิบสามแล้วเราเลยไปหาหลักฐานชิ้นนี้มาจนได้เนี่ยนะฮะแล้วเมื่อเราได้หลักฐานชิ้นนี้คุณผู้ชมครับ
อืม
เราได้เพิ่มมาอีกพอเสียแกยางระเบิดวันที่สิบสามวันที่สิบสี่คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเสียเนี่ยแกจะเริ่มมาดูรถกระบะแกแล้วถูกไหมอ่ะเปลี่ยนภาพต่อไปเลยครับวงจรปิดที่อู่ซ่อมเสียก็ต้องเอารถกระบะไปอู่แล้วขับแคมรี่มาดูกระบะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่ยางแตก ซึ่งไอ้แคมรี่คันนี้แหละหลังจากนั้นอีกสี่วันก็ตูมฮะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวนะฮะ นี่คือนาทีตอนเสียยังมีชีวิตนะฮะ
ค่ะ
คือตอนนั้นแกก็มาไล่เช็ครถแกเหมือนกันว่าเอ๊ะไอ้กระบะมันเป็นอะไรวะทำไมอยู่ๆยางแตกเดี๋ยวจะเห็นภาพเสียลงมาถูกไหม
อืม ใช่ค่ะจะเห็นภาพเสียลงมาเนี่ยเสียก็จอดรถแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมาดูรถกระบะซึ่งจอดอยู่ตรงเนี้ยที่อู่ของช่างบอยค่ะ
อ่ะลองดูหน่อยนะฮะ นี่ โอ้โหชีวิตคนเรามันสั้นจริงนะ
อืมไม่กี่วันเอง
คุณผู้ชมไม่กี่วันเราตายแล้วอะ
อืม
เวลาทำข่าวพวกนี้บางทีก็เริ่มปลงชีวิตเหมือนกันนะ นี่ฮะใครจะนึกรถยางระเบิดอีกสี่วันตายอยู่ในรถอีกคันนึงอะ
ค่ะ อืม
คดีนี้ตำรวจต้องพูดบ้างก็ดีนะฮะเพราะนักข่าวเกือบทุกช่องกำลังตามกันหมดเลยแต่ผมเชื่อว่าชุดสืบเขาพูดเยอะไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะชุดสืบคงต้องหาหลักฐานอะไรบางอย่างเพื่อจะมัดใครบางคนหรือไม่ และนี่คือนาทีเสี่ยที่ไล่เดินเช็ครถ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูภาพนี้ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เสียเวลา
อืม
เราก็เลยไปที่อู่รถเราก็เลยไปถามช่างบอยเปิดภาพนี้ค้างเอาไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เราไปถามช่างบอยคนที่ซ่อมรถกระบะถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
ที่ว่ายางแตกสิบสามเนี่ยแหละเราก็ถามบอกบอย เอาจริงเท่าที่วิเคราะห์เนี่ยนะรถกระบะเสี่ยเนี่ย เออมันเกิดอะไรได้บ้างซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าทางตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ใช่ไหม
ค่ะ
ได้มีการเหมือนกับโทรศัพท์มาสอบถามเรื่องเก่าๆด้วยเหมือนกัน
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือวันนี้เนี่ยบอยเนี่ยเขาก็เลยบอกกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าเท่าที่ดูรถของเสี่ยกระบะวันที่สิบสามล้อซ้ายหน้าระเบิดอ่ะเดี๋ยวเราทำเพจเอาไว้ให้คุณผู้ชมดูด้วย ขึ้นเพจ ล้อหน้าระเบิดแล้วการระเบิดเนี่ยคุณผู้ชมครับ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องช่างอะนะ อ่ะอ่ะเปิดเต็มจอก่อนก็ได้ครับขอดูเต็มจอหน่อยลักษณะการระเบิดช่างเนี่ยบอกว่ายางล้อซ้ายหน้าระเบิดและเพลากลางรถได้หลุดคาดว่าตอนเกิดเหตุล้อระเบิดรถ ได้กระแทกจนเพลาหลุดซึ่งผมเองเนี่ยกำลังซ่อมอยู่เราก็เลยถามบอกว่าบอยแล้วอย่างนี้ถือว่ามีพิรุธไหม
อืม
คนวางยาเสี่ยได้ไหมบอยก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมคิดว่าเอาจริงถ้าเรื่องนี้นะต้องแฟร์หน่อย
อืม ค่ะ
มันน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุจริงๆอุบัติเหตุที่เสี่ยทำตัวเอง
ใช่ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่จุดที่มันกระแทกจนกระทั่งเกิดความเสียหาย
อืม
ภาพที่เสี่ยเดินทางมาดูอู่เนี่ยวันที่สิบสี่หลังจากกระบะยางแตกเสร็จเสี่ยขับแคมรี่นะฮะเข้ามาที่อู่เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ถามบอกว่าแล้วตอนเสี่ยมาเนี่ยปฏิกิริยาเสี่ยเขาเป็นยังไงเห็นบอกเสี่ยมาที่อู่เนี่ยสีหน้านิ่งร่างกายแกแข็งแรงนะพี่และแกเดินปกติอ๋อ
ค่ะ
ที่ทุกคนสงสัยบอกเสี่ยป่วยหรือเปล่าเพราะว่าแคมรี่คันนี้อีกสี่วันไประเบิดเนี่ยนะ
อืม
คือบอยบอกกับเราบอกพี่ผมดูในรถกระบะนะแต่ผมไม่รู้หรอกว่าแคมรี่แกใส่ยาอะไรไว้ปรากฏว่าในรถกระบะเนี่ยแกมีแต่ยาเสริมอาหารใช่ไหม
ค่ะ เป็นสังกะสี เป็นซิงค์ค่ะ
เออนี่
เป็นซิงค์พลัส ซึ่งก่อนหน้านั้นมันมีข้อมูลว่าเสี่ยเนี่ยป่วยมี
มีภาพด้วยมั้ง เออนี่
มีบางคนในครอบครัวบอกว่าเสี่ยป่วย เป็นโรคเบาหวาน ความดัน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ สาม วันก่อนที่จะเสียชีวิตนี่แหละ จนกระทั่งต้องไปซื้อยา
แต่ปรากฏว่ามันคืออาหารเสริม
มันคืออาหารเสริม
มันไม่ใช่ยาที่แบบต้องรักษาโรคหนักๆถูกไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้ววันนี้อู่ก็ยืนยันว่าก่อนแกจะตายสี่วันแกมาที่นี่แกแข็งแรงมาก
ค่ะ
ลองฟังเสียงอู่อธิบายเรื่องนี้หน่อยฮะเรื่องรถยางแตกฮะ
ล้อหน้ายางระเบิดถึงก็ชนเข้าล้อหลังครับก็คือด้านซ้ายก็ ถลอกเบียดไป
ครับแล้วตัวภายในเครื่องพี่มี
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ่า
ครับ
ตรงเพลานี่คือเป็นยังไง
อ่าเพราะว่าคือเกิดจากการกระแทกของที่ว่าเราชนเข้าสะพานอะไรราวสะพานอะไรก็ไม่รู้นั่นคือถึงถอยหลังไปเพลาเลยหลุดแหนบหูขาดแหนบขาดครับ
พี่แล้วเราซ่อมรถมาเนี่ยเราเห็นความผิดปกติของรถไหมว่ามันเกิดจากเกิดอุบัติเหตุธรรมชาติหรือว่ามันมีคน
ธรรมชาติครับคันนี้เพราะเพราะว่าดูแล้วคือชนจากล้อหน้าแล้วไปชนเข้านัวครับแต่คือหลักๆแล้วก็ต้องดูสถานที่ที่ว่าเกิดมันเป็นยังไงที
อืม แต่วันนั้นเจอแกก็ปกติดี
ปกติครับ
อ่าแกบอกว่าเร่งก่อนวันไหนไหม
ก็คือไม่ไม่แกไม่ได้บอกว่าเร่งทำให้พี่ก่อนเพราะว่าแกต้องใช้ทุกของเท่านั้นอย่างนี้
อย่างรถแกเนี่ยพี่ตอนนี้เราต้องซ่อมไปถึงอีกกี่วันอะไรยังไง
ก็ตอนนี้คือก็คือนั้นก็ตามนั้นก็หาอะไรก็เคาะอะไรพวกนี้ยังก็ทำสีอะไรพวกนี้
แต่ว่าเช็คแล้วไม่มีตรงไหนที่มันผิดพลาดเกิดจากการทำของคนเนาะ
ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่มีครับรถปกติ
ผู้ชมครับแล้ววันนี้ที่มันน่าสนใจก็คือเอาแหละนี่คือเรื่องอุบัติเหตุ
ค่ะ
สิบสาม ก่อน สิบเจ็ด แคมรี่ระเบิด
อืม
คือจะใช้คำว่ายังไงดีวันนี้เราไปเจอแหล่งข่าวคนสำคัญผมจะไม่ระบุนะฮะว่าใครพูดประโยคนี้
อืม
แหล่งข่าวคนนี้คุณผู้ชมครับเขาไปที่งานศพเสี่ยแล้วปรากฏว่าตอนที่ไปงานศพเสี่ยเนี่ย เขาบอกว่ามีคนเนี่ยออกมาพูดบางคำให้เขาฟัง
อืม
โดยแหล่งข่าวบอกว่าตอนที่ไปถึงงานศพเนี่ยเขาก็สงสัยเหมือนกันเห็นข่าวทุกช่องออกอากาศใช่ไหมเรื่องการตายของเสี่ยติ่งเนี่ยทีมงานเปิดคลิปเสี่ยติ่งตอนมีชีวิตอยู่หน่อยก็ได้นะฮะที่มีแหวนพงแหวนเพชรแต่เอาขึ้นมาประกอบหน่อย
ค่ะ
เขาก็ถามเพราะเขาก็อยากรู้เรื่องแหวนเพชรเหมือนกันคือก่อนหน้านี้ที่ข่าวไปว่าแหวนเพชรหายแต่เอาล่ะตอนที่ไปถึงพยายามจะพูดเรื่องนี้มีบางคนในงานศพเดินเข้ามาแล้วก็โบกมือบอกหยุดหยุดหยุดไม่ต้องพูดคดีจบแล้ว
อืม อืม
คดีจบแล้ว แล้วจู่ๆหญิงปริศนาคนนี้ซึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะไปกลายเป็นพาดพิงเขา
ค่ะ
แล้วเขาจะเสียหาย
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เขาคนนี้ก็เคยบอกเขาไม่รู้เรื่องเรื่องการตายของเสี่ยแต่ผู้หญิงคนนี้แหละพูดกับพยานบอกดีแล้ว
ค่ะ
พี่วางแผนตั้งนานแล้วให้มันตายโหงอย่างนี้แหละ มันเลวมันอุบาท นี่พยานอ้างนะฮะไม่ใช่เรามาพูดเองนะฮะ
อืม
พยานอ้างว่ามีบางคนบอกพี่วางแผนเอาไว้อย่างนี้แหละให้มันตายโหงอย่างนี้แหละ แล้วบุคคลคนนี้ก็ยังพูดอีกว่า ดูพ่อมันสิอายุขนาดนี้แล้วยังมีเมีย เพิ่งให้เงินผู้หญิงไปเป็นสิบสิบล้าน ไอ้ติงก็เหมือนกัน นี่ มันทำกินไม่ขึ้นหรอกพี่วางแผนมาหมดแล้ว สะใจพี่สมน้ำหน้ามันไม่ว่าชาตินี้หรือชาติใดพี่จะไม่ขอเจอผู้ชายแบบนี้อีก เราก็ถามพยานรายนี้ซึ่งเราเรียกว่าส้มโอ
ค่ะ
บอกส้มโอแน่ใจนะ
อืม
ว่าคนในงานศพคนนี้พูดอย่างนี้จริงๆส้มโอบอกเขาพูดอย่างนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าเสี่ยติ่งทำเขาไว้เยอะ
อืม
ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจไว้เยอะคือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเสี่ยติ่งมีเมียน้อย
ค่ะ อืม
อ่ะมีเมียน้อยฮะ เพราะฉะนั้น เขาก็บอกเขาได้ยินแบบนี้เขาก็ต้องให้ข้อมูลตำรวจแบบนี้ส่วนที่ว่ามีใครทำเสียไหมอันนี้เราไม่รู้และเราจะไม่ปักปำใครแต่ได้ยินเต็มสองรูหูว่าให้มันตายโหงอย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ
ดีแล้วพี่วางแผนมาตั้งนานแล้วให้มันได้ตายโหงอย่างนี้ อ่าพูดใช้คำนี้ออกมาบอกให้มันได้ตายโหงนี้มันเลวมันอุบาทเหมือนพ่อมัน นี่คือคำพูดของเขา พี่ก็บอกว่าอ้าวเลวยังไงเหรอเขาบอกว่าก็ดูพ่อมันสิอายุขนาดนี้แล้วอ่า ก็ยังมีเมียเนี่ยเพิ่งเพิ่งอ่าให้เงินผู้หญิงไป เป็นสิบสิบล้านอ่ะนะไอ้ติ่งอ่ะมันก็เหมือนกัน เขาบอกเนี้ยมันก็เหมือนกันเหมือนพ่อมัน มันทำชั่วมันทำกินไม่ขึ้นหรอกพี่วางแผนมาตั้งนานแล้วก็สะใจพี่สมน้ำหน้ามันแล้วไม่ว่าชาติหนึ่งชาติใดนะพี่จะไม่ขอเจอผู้ชายคนนี้ เขาเขาก็เขาก็พูดบอกว่าไม่ต้องติดใจอะไรก็คือให้จบไปเลยเนี่ยอ่าพี่ไปคุยมาแล้วเมื่อกี้ก็ชี้ไปที่โต๊ะนะว่าพี่ไปคุยมาแล้วที่โต๊ะนี้ตำรวจเข้ามาจบข่าวปิดปิดข่าวแล้วพี่ปิด อ่ะเขาใช้คำพูดนี้ออกมาได้ยังไง ว่าให้มันตายแบบตายโหงไง
ยาย่าเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับเราเหมือนกันบอกว่า เสี่ยติ่งได้โทรศัพท์มาหาบอกว่าให้ช่วยไปหาหมอดูให้หน่อยเนื่องจากว่าเสี่ยติ่งได้ทำแหวนหายเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ยาย่า บอกก่อนเสียตายว่าเสียมาปรึกษาเรื่องแหวน
วันที่ สิบห้า มีนา
สิบห้ามีนา เอ๊ะ
อืม
เดี๋ยวก่อน แหวนเนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้เมียหลวงบอกว่าหาเจอแล้ว
ลูกชายเจอในห้องนอน
ลูกชายเมียหลวงเจอในห้องนอน
ค่ะ
โดยเมียหลวงเป็นคนบอกลูกให้ลองไปดูในลิ้นชักหน่อย
ลองไปหา ค่ะ
แล้วลูกก็ไปเจอแหวน
อืม
ปรากฏว่ายาย่าซึ่งเป็นเพื่อนเสียบอกเสียมาปรึกษาว่าแหวนหายเลยอยากให้ไปหาหมอดูเพราะเสียไปทะเลาะกับใครบางคนมา นี่ฮะ ตอนนั้นตัวเองก็เลยบอกกับเสี่ยติ่งไปว่าหมอดูท่านไม่น่าจะว่าง จนวันที่สิบหกอย่าลืมนะเสียตายสิบเจ็ด
อืม
สิบหกตัวเองไปดูหมอเรื่องแหวนให้กับเสี่ยติ่งหมอดูก็บอกแหวนอยู่ในบ้านอุ้ยหมอดูนี่แม่นเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้บอกเสียเลยเพราะเสียกำลังกุ้มใจแหวนหายแต่หมอดูบอกวันที่สิบหกอยู่ในบ้านเพื่อนไปดูหมอให้
ค่ะ อืม ค่ะ
กะจะบอกวันรุ่งขึ้นปรากฏวันรุ่งขึ้นเสียตายในรถแล้ว
อืม
ลองฟังเสียงเพื่อนดูหน่อยฮะ
โทรมาว่าพอจะรู้ไหมว่ามีหมอดูดูดูดวงอ่ะดูแบบว่า ของหายแต่แกก็ไม่บอกสินะตอนนั้นว่าของอะไรหาย
อืม
ก็เลยเชื่อมไปกับหมอตอนแล้วงั้นพี่ถ้างั้นพี่ไปบ้านก่อนนะ
อืม
เออแกก็ไปบ้านนะกลับมาประมาณสองทุ่มแกโทรหาพี่อีกสองทุ่มแกโทรหาพี่อีกไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมสองทุ่ม
อืม
นี่ก็บอกเลยว่าพี่พี่ติงหมอนอนแล้วอะไรอย่าไปรบกวนแก
อืม
ค่อยไปพรุ่งนี้ พอก็
แกโทรมาหาเราวันที่เท่าไหร่ครับ
วันนั่นแหละวันที่สิบห้านี่แหละค่ะ
อ๋อก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
ค่ะแล้วก็ก่อนเกิดเหตุสองวันนะติดติดเลยแล้วก็แกก็แกก็โทรมาอีกวันหนึ่งแกว่า นะธุระบ้านซ่องพี่ต้องไปบ้านซ่องอีก
อืม
แล้วก็รอแก รอแกว่าพี่ติงว่าจะไปดูถ้างั้นก็พี่ติงหนูขายของนะเออพี่ติงไม่ได้มาก็ขายของแล้วพี่ติงก็ก็นี่ก็เลยโทรไปหาหมอหมอเขาเขาที่ก็ดูเรื่องแหวนนี่แหละว่า นะช่วยดูให้หน่อยพี่เขาแหวนหาย แกก็บอกนะแหวนผมหายผมพอดีผมมีเรื่องนิดหน่อย
อืม
แล้วก็แหวนหายไปตอนไหนผมก็ไม่รู้แกว่างั้น แล้วแกแกว่าไม่หายหรอกแหวนนั่นน่ะอยู่ เก็บเก็บของแล้วก็อยู่อยู่
คุณผู้ชมครับอ่ะทั้งหมดนี้
ค่ะ